สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจอีซูซุเฮียบหัวสว่างดิน by เซลไลทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ4ประตู เกียร์ออโต้รุ่น ZP นะครับ ตัวท็อปนะครับ ราคา 1 ล้านบาทนะครับ เป็นสียอดนิยมนะตอนนี้คือสีเทาโอเพกนะครับ ขนาดแม็กนะครับ ของแม็กเป็นขอบ 18 นะครับ 265 นะครับ เป็นล้อ อัลลอยนะครับ โครเมียมด้วยนะครับ จะต่างกันกับตัว รองท็อปที่เป็นสี two-tone นะครับ จะพามาชมภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัว ZP ท็อปสุดนะครับ หน้าจอจะเป็น 9 นิ้วนะครับ ทัชสกรีนนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ cruise control นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ฟังก์ชันนะครับ การรับโทรศัพท์ฟังโทรศัพท์ ผ่านระบบบลูทูธนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น cruise control นะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ ปรับ ไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับ ระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็จะเยอะนะครับ หน้าจอ MID นะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ อาจจะพามาชม ฝั่งของเบาะผู้โดยสารข้างหลังนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังคูลแม็กนะครับ จะไม่ร้อนนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ข้างหลังจะมีนะครับที่ชาร์จแบต USB นะครับ แล้วก็แอร์ นะครับ แอร์ข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่หรูหราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หรูหราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นที่ วางแก้วนะครับ วางแก้วที่วางแก้วแล้วก็พัก แขนของผู้โดยสารนะครับ เหมือน สไตล์รถ BMW ครับ หรูนะครับ เป็นสไตล์หรูนะครับ เบาะหนังนะครับ ถือว่าหรูมากนะครับ แค่สีก็โดนใจแล้วครับ พาเดินดูรอบๆนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง นะครับ จะเป็นรุ่น ZP Auto นะครับ พาเดินดูรอบๆตัวรถนะครับ สี เทาแลมโบหรือว่าภาษาของ Isuzu ก็จะเป็นเทาโอเพกนะครับ เป็นสีที่กำลังยอดนิยมมากที่สุดณตอนนี้ครับ ยอดจองมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือเทาโอเพกนะครับ ในทุกรุ่นของ Isuzu นะครับ พามาชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกของเราจะเป็น นะครับ LED นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ สวยหรูแน่นอนครับ ตัวนี้จะเป็น4ประตู Highlander ยกสูงรุ่น ZP เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 1 ล้านบาทนะครับ เป็นสีเทาโอเพกที่กำลังยอดนิยมที่สุดนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เพจอีซูซุเฮียเหมือนสว่างดี by เซลไลนะครับ หรือว่าช่อง YouTube นะครับไอไลออนทัวร์ by อีซูซุนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปในการ present นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ หรือว่าไปติดตามในช่อง YouTube จะมีวิดีโอคลิปหลาย ๆ คลิปนะครับให้ดูนะครับ ให้ลูกค้าติดตามนะครับ สวัสดีครับ